ครับสวัสดีครับคันนี้เป็น โตโยต้าที่ ซี เอ็น จี จากฉะเชิงเทรานะครับคันนี้มากับอาการของแก๊สล็อกเหมือนกัน นะตอนนี้เรา จะเข้าแก๊สแล้วติดเครื่องแล้วลองติดติดติดนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกกล่องกันนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็เริ่มทำการลงโปรแกรมแล้วนะปลดล็อกกล่องแก๊สนะครับ รถยังติดอยู่นะครับ ไฟสวิตช์แก๊สหายไปเสียงเงียบแล้วนะครับโปรแกรมก็กำลังลงอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เวลาสักครู่นะครับในการลงโปรแกรม นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังจากลงโปรแกรมเสร็จว่าจะใช้ได้หรือเปล่าโอเคนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ลงโปรแกรมเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูนะครับเราจะเริ่มเข้าแก๊สกันแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเข้าแก๊สเรียบร้อยเครื่องนิ่งแล้ว โปรแกรมทำงานเรียบร้อยแล้ว โอเคคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา ไปลองเทสรถกัน คันนี้ก็ปิดจ็อบแล้วนะครับ เรียบร้อย
เสียงรถยนต์
ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา โตโยต้าที่ ซี เอ็น จี นะครับคันนี้มาจากฉะเชิงเทรานะครับ ก็เป็น ซี เอ็น จี โรงงานมากับประกันอะไรเดี๋ยวถามลูกค้านะครับตอนมาการเป็นไงลูกค้า
ก็มีเสียงแก๊สอะค่ะ มันดังตลอดเลย ดังติ๊ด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 ตลอดเลยเหมือนแก๊สไม่เข้า
อืมครับ
แล้วก็มีเครื่องสั่น
ครับ
นิดๆหน่อยๆนะคะ
ครับ
ก็เลยรีบมาหาช่างค่ะ
ครับตอนนี้เราปลดล็อกกล่องแก๊สให้แล้วแล้วก็ล้างหัวฉีดให้แล้วมาใช้งานเป็นไงบ้างครับลูกค้า feeling ในการขับขี่
ก็ตอนนี้ใช้แก๊สได้ตามปกติแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องนิ่งขึ้น แล้วก็เหยียบเนี่ยเร่งขึ้นดีค่ะ
อืมครับตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับผ่านแล้วนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปข้างหน้าเลยลูกค้าออกออกถนนใหญ่เลย
แล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณลูกค้านะครับคันนี้มาจากฉะเชิงเทราก็แก้ไขให้เรียบร้อยขอบคุณครับ
ค่ะ